สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์แล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับหรือว่ายังไม่มียอดไลค์เลยนะครับเลยอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ เราจะเจอเว็บแรกนะครับ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่สองช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าพอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับออกมานะครับ อ่าสำหรับคนที่กรอกอ่ากรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่อ่าสมัครใช้ด้วย Google หรือว่า Gmail นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับผมก็จะลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อ่ายังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง จิวเพย์ นะครับในช่องทางนี้ก็จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ อารมณ์ถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วต่อมาให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ อ่ะด้านบนนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของ อ่าในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ อ่าวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้นะครับก็จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีอาจะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันของบริการนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็อ่ะคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นั้นด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่ สามสิบถึงสองหมื่นนะครับผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่ะเพราะว่าถ้าลิงก์โพสต์ที่ใส่เข้ามาไม่ถูกต้องนะครับยอดอ่าไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะครับในส่วนลิงก์นะครับต่อมานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ขึ้นว่าอ่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดไลค์ใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมินถึงสองช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับ อ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ อาที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกกันไปนะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิต อ่าเข้าเครดิตนะครับให้เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์ที่เราอ่ายกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่เก้าสิบห้าไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าไลค์กันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับผมก็อ่ายังไม่อ่ายังไม่ได้รอเลยนะครับตอนนี้นะครับก็อ่าแค่กด refresh หน้าจอนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อ่าต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ